อ่ะโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม กะคลิปนี้ อี พี นี้ก็ต้อง บอกว่าเป็น อี พี อีกหนึ่ง อี พี ที่จะมา ทำ ไอ้ตามที่เราเคยคุยกันไว้แล้วก็พูดกันไว้ ตั้งแต่หลายๆ อี พี ตั้งโดนแล้วล่ะ อ่าที่เคยได้กล่าวได้ ได้เคยว่าไว้นั่นล่ะอ่าก็เลยสิมาอัปเดตบัดนี้ มาอัปเดตให้เบิ่งว่าตอนที่ อ่าในหลายๆ อี พี แต่โดนแล้วล่ะหลายเดือนแล้วที่เราลงคลิปไป ก็เลยว่าอ่า สิ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในฟาร์มเฮาบัดนี้สิมาอัปเดตฟาร์มยาวๆกันเลยครับฟาร์ม แล้วก็ บวกกับหมอเจาะมื้อนี้ก็จะมีการ อ่าพาดูเขาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเบิ่ง อ่าบรรยากาศรวมๆเลยแล้วก็จะเกี่ยวเขานำ อี พี นี้มีเกี่ยวเขา อ่าเป็น วิถีอีสานก็จะยาวแน่ อี พี นี้เนาะขออนุญาตคันผู้ใดเบิ่ง ก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเบิ่งเพื่อความรู้เป็นเกร็ดความรู้นำอันนี้ก็จะให้ความรู้อะไรหลายๆอย่างสำหรับ ตรงอยากจะตอบโจทย์ แล้วก็สอดคล้อง กับ เขาเรียกว่าหยัง กับชื่อช่องของเราเพราะว่าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วก็อย่าลืม อ่าเป็นใหม่
เกษตรมือใหม่ผสมผสาน ครับผม
เกี่ยวกับการเกษตรเพราะว่าก็ เป็นชื่อช่องเป็นส่วนมากก็จะลงแต่ เฮ็ดเมนูอาหารอ่าปาร์ตี้กันยามมื้อแลงดื่มกันซะส่วนใหญ่เพราะช่วงนั้นคอนเทนต์มันยังบ่ บ่ได้เพิ่มพูนเฮายังบ่ทันได้จับจุดมันอยู่ อ่าจุดหลักๆก็คือทำอาหารล่ะเพราะว่ามันสะดวกในการถ่ายเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับทีมงานก็เลยอยู่ในหั้นอ่ะที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็น อีก ที่เคยว่ากันไว้ ก็จะเป็นบ่อหนูฟาร์มหนู อ้าวเดี๋ยวเฮาก็มารอ เรียกว่า มาอัปเดตไปพร้อมๆกันเลยครับสตาร์ทจากตรงนี้ไปเลยแล้วก็จะไล่ลงไปจน ให้เห็นทุก อ่าขั้นตอนทุก ไอ้ที่เฮ็ดไว้มีหยังแน่ไปติดตามรับชมกันไปยาวๆเลยครับที่นี่ อ่ะติดตามกันไปเลยครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับ อ่ะโอเคมาดูเลยว่ามีหยังกันบ้าง จากมุมนี้แจนี่ หรือโครงสร้างตรงนี้เพราะว่า ตามที่เคยว่ากันไว้ ตรงนี้ก็จะเป็น โครงสร้างของรูปแบบ บ่อหนู ฟาร์มหนูหนูนาเฮานี่ล่ะเพราะว่าผม ช่วงหนึ่งก็จะมีกระแส เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วกระแสหนูนาเป็นที่มาแรงที่สุดเลย ก็ว่าได้ ก็เลยได้มีโอกาสเกาะกระแสตามกระแสเพราะว่าผมมาอยู่บ้านก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังดี กำลังคิดหาว่าเอ้ย มาอยู่บ้านจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกับเขาจั่งใดให้มันมีรายได้ให้มันแบบเอ่อ พอได้ใช้ไปแต่ละมื้อ ก็เลย เสิร์ชหาเบิ่งหา ก็มาจบอยู่ที่หนูนา อ่าแต่กี้ก็ปลูกเห็ดเฟืองเห็ดฟาง เห็ดฟางนี่ก็ปลูกแต่ว่า โอเคก็เลย รู้สึกว่าเฮ็ดแล้ว บ่บ่บ่ผ่านก็เลยมานี่ล่ะมาจบอยู่นี่ อ่าแต่บาดนี้ก็เลยมารีโนเวทใหม่เรียบร้อย เอาซ้ำนี่ซะก่อนเพราะเพิ่งเริ่มขยายพันธุ์ ยอมรับว่าขยายพันธุ์อยู่ อ่าก็เลยมาจบอยู่ อยู่อยู่ที่ตรงนี้ก็เริ่มรีโนเวทใหม่เพิ่งเริ่มใหม่เนี่ยบ่อ ออกฟาร์มเขาก็จะอยู่ระบบฟาร์ม ข้างบนก็จะเป็นตะแกรง ตรงนี้ก็จะเอาเดี๋ยวเอาแผ่นเรียบอัดนี่อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เป็น เป็นถาดน้ำเพิ่น ถาดใส่น้ำใส่หยังเพิ่นเนาะแต่ เฮ็ดให้น้ำเพิ่นกิน แต่ว่ามันเดี๋ยวต้องมาตาบใหม่เพราะมันมันรั่ว ตัวนี้ก็จะ เป็นบ่อเขาประมาณเนี้ยใส่แกลบใส่หยังไว้อ่าใส่ขี้แกลบไว้ ให้เพิ่นซับขี้ซับเหี่ยวเพิ่น อ่าอุ้มขี้อุ้มเหี่ยววันเถาะ ขึ้นมาส่วนมากก็จะใส่ แผ่นเรียบนี่ปิดคือจั่งซี้ เนี่ยปิดบ่อปากบ่อบ่ให้มันออกได้ อืมแต่ว่าที่ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบ่อขุนแต่เก่าสามบ่อนี่คือหนูเยอะๆขุนลงนี่เลย บ่อฝั่งนั้นรกๆแน่ยังบ่ได้ เคลียร์ของออกเพราะว่ายังบ่ได้เพิ่มเติม ก็เอาไว้ซะก่อน อ่าเก็บของเก่าๆอะไรเก่าๆไว้ ก็เลยจะตกเป็นตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อขุนแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็น บ่อเลี้ยงเป็ดเพราะว่ามันกว้างมันแล้วก็เออโอเคเป็ดก็อยู่ได้อยู่เอาอนุบาลก่อน เป็นบ่ออนุบาลเป็ดว่าซั่นเถาะ นี่ผมอนุบาลเป็ดไว้เป็นเป็ดน้อยประมาณยี่สิบกว่าตัว อนุบาลไว้ก่อนกำลังให้หัวอาหารกำลังขุน เพื่อจะใส่ปีใหม่ว่าซั่นเถาะอ่าผู้ใด อยากกินลาบเป็ดซอยเป็ดก็ทักมาได้แต่ตอนนี้ก็ทักมาเลยมีอยู่ อืมพอหาให้ได้อยู่นำทีมงาน อันนี้ก็จะเป็นถาดให้อาหารแล้วก็น้ำเขาแต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องเพิ่มน้ำมาละน้ำเบิดอีกแล้วเขามักเล่นน้ำแต่อย่าให้น้ำหลายเพราะว่าการให้น้ำหลายแล้วมันมัน มันเฮ็ดให้แฉะให้มันเปื้อนมันก็เล่นแบบอืมให้พอพอได้กินพอ เอาอันนี้ก็จะจะเพิ่งมาเว้ากันอันนี้มาอัปเดต คร่าวๆอันนี้จังมาเว้ากันอีกที่แต่ละอย่าง อืมอันนี้ก็เป็นบ่อยังบ่ได้แก้บ่ได้ปรับก็เอาไว้ซะก่อน อืม ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อขุนอีกอันแต่ว่าเตรียมไว้เพราะว่าเตรียมไว้จาก เด็กๆที่จะคลอดออกมาเนาะ ก็เตรียมมาขุนมาหยัง อาจจะโล่งๆอยู่บ่ได้ใส่หยังใส่แกบใส่หยังอยู่ แต่ก็ปิดรอยแตกรอยรั่วรอยหลุดมันเบิดแล้วล่ะ อืมอันนี้ก็เป็นบ่อขุนเอาขุนขุนบ่อเดียวซะก่อนค่อยๆขยับเอา ตามกระแสการตลาดเพื่อมัน อืมเลี้ยงพอให้มันมีบ่ให้มันขาดหายบ่อเนาะ อ่ะก็เลยสิอันนี้ก็บ่เปิดให้เบิ่งเบิดซุบ่อเพราะว่าก็มีมี มีหนูบ่เบิดดอกมีอยู่สามบ่อหั่นล่ะหนึ่งบ่อ สองบ่อนี่แล้วก็สามบ่อนั่น นี่มีอยู่สามบ่อนี่เพราะว่าหนูนี่น้อย เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆอ่ะนี่ เปิดมาก็จะอัปเดตให้เห็นคอกนี่ก่อนเพราะว่าคอกนี่สาเหตุเป็นหยังก็คือมันมีลูกน้อยนำเพราะเราเลี้ยงลูกน้อยอยู่ มันคลอดก็เลยบ่บ่ออกบ่แยก แต่คิดว่าบ่กัดดอกอืมบ่นี่ปลอดภัยอยู่ นี่ ก็จะเลี้ยงให้มันเข้าระบบนี่ไปเลยสิคร้านแยก อืมสิคร้านใส่หลายบ่อนี่หนูนาเฮามันจะอยู่จั่งซี้ อันนี้ลูกน้อยเขา เขาก็จะอยู่รวมกันจั่งซี้ ต้องระวังนะ อย่าลงไปลึกเพราะว่าพอแม่เขาจะกระโจนใส่ อ่ากัดเฮาได้อ่านี่ น่าถือว่าตัวใหญ่ อ่าก็ต้องระวัง อ่ะอันนี้คร่าวๆก็มีหนูอยู่เนาะก็เห็นเห็นกันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นลูกน้อยเขานี่นี่ อ่าเห็นชัดๆเป็นลูกน้อยเขา แต่ก็ขอควรระวังอย่าไปไกลแฮงเพราะว่าแม่มันดุแฮง อันนี้ก็จบไปบ่อหนูอันนี้มาอัปเดตคร่าวๆให้ดูซะก่อน บ่ถึงขั้นว่าต้องอธิบาย ใน อันนี้มันจะยาวแฮงเนาะคลิปมันก็จะยาวว่าขั้นตอนหยังจะจังมาอัปเดตเป็นอย่างๆไป อ่าตรงนี้ก็จบไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้ก็ถือว่าแล้วไป เกี่ยวกับที่เคยคุยกันไว้ว่าเราจะมาเฮ็ดหยัง เออแล้วก็ จบไป อันนี้ก็เป็ดเอาอันนี้ก็ประมาณนี้ จุดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจะมีหลายอย่างอยู่ อันนี้ก็ออกมาข้างนอกจากรูปแบบฟาร์มก็มีเลี้ยงอันนี้ไก่ชนไก่ตีบ่ว่ากันตัวนี้ความชอบส่วนบุคคลมักไผมักมัน เอออันนี้ก็คือบ่ต้องบอกเขาเขาหลายแต่บ่ได้ทำความสะอาดบ่อเขาอยู่เดี๋ยวกลับขึ้นมาก่อน อัปเดตแล้วอันนี้แล้วอันนี้ก็เป็นไก่น้อยเลี้ยงไว้แล้วก็ นกพิราบอ่าคูเฮือนคูซ่าน อ่าอันนี้ก็เลี้ยงไว้ข้างนอกอันนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยัง ก็ยังปล่อยโล่งๆยังบ่ได้ปัดได้กวาดอยู่เพราะว่าหกแฮง ลมพัดมาอ่ะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็หันฟับมาฝั่งนี่ก็เป็น หันฟับมาฝั่งนี่ก็จะเป็น คอกกบบ่อกบกบเฮานี่ก็เห็นเห็นกันอยู่ ตอนเอามาลงกบน้อยกบหยังก็อ่ะ ก็เห็นเดี๋ยวสิมาล้างอีกเด้นี่มื้อนี้ละก็สิล้างทำความสะอาดบ่อ แต่บ่ทันได้ถ่ายปกติก็ลงหลาย อี พี อยู่เรื่องกบเนี่ย อ่าไปเสิร์ชเสิร์ชเบิ่งได้อยู่ในไอ้ช่องเกษตร ผสมผสานมือใหม่เนาะอันนี้ก็บ่ทันได้ล้างอยู่บ่อกบเนี่ย นี่กบเฮาก็จะมีหลายไซส์ หลายขนาดหลายตัวอยู่ ก็อยู่ในบ่อนี่ละ ก็สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นต่อไป ก็เล็งไว้แล้วชุดนี้ละ หลากหลายตัวกบ เออที่เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย อันนี้ก็ ว่ากันไป อีก อย่างหนึ่งนี่ กบ ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ่ออยู่กลับมาก่อนแล้วสิมาล้างแล้วก็ให้อาหารเขา อ่ะอันนี้ก็จบไปกบเฮา นี่ อืม อันนี้หมู่แบบมันนี่ก็คือเป็น บ่อกบเห็นบ่สมัย ที่กระทายให้เบิ่งหลายปีแล้วบ่อกบบ่อนี่แต่บ่มีกบแล้วละ โล่งล่างแล้วละ แต่ก็สิมีกบไงอยู่เหลือหลงเหลืออยู่บ่กี่ตัวแต่ว่าที่แน่กบหลายๆบ่มีไปหนีเบิดแล้วตายเบิดหนีเบิด นี่ก็เห็นเห็นกันอยู่ ล้อมไว้ซะก็บ่ถือว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว สิมีการเปลี่ยนแปลงรีโนเวทรื้อใหม่ ปรับบ่อใหม่ แน่นอนรับประกันเลยเลี้ยงแน่นอนกบ เลี้ยงเยอะกว่าเก่าละอ่าเลี้ยงแล้วมันเพลินมันก็ รู้สึกเราตอบโจทย์เฮาอยู่ นี่ก็จะเป็นบ่อกบที่เห็นเห็นกันอยู่นี่ นี่บ่อกบแน่นอน อันนี้ก็คือบ่มีกบละทางใต้ก็จะเป็นปลาเป็นข้าว เป็นผักหยังผัก กินกับตำบักหุ่งเนาะผักพายบ่ ผักหยังแล้วแต่เขากินอ่อนๆก็มีแต่บ่เก็บไปกินที่เที่ยดอกเอ้า อันนี้ก็จะเป็นบ่อกบที่เราเคยลงไว้ไปย้อนเบิ่งในหลาย อี พี คลิปนี่ คือแบบมาทางนี้ก็เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ตี ก็คือ หมายความว่าเฮาก็นี่คอกนี่ก็อัปเดตให้เบิ่งแล้ว อยู่ในคลิปก็มีเริ่มแรกมันมีแต่เข้าโค้งอยู่แล้วแต่เริ่มมาอยู่บ้าน อ่าเป็น ก็ต้องใช้คำว่าเกษตรผสมผสานละอันนี้เป็ด อ่าเป็ดเป็ด ต้องบอกว่านี่เป็ด กับไก่ อ่าก็จะมีบ่อเขา อ่า มุดเข้าไปจักหน่อยเนาะ ฟืบ อันนี้ก็จะมีไข่ โอ้มีไก่บินผ่านก็จะมีไข่เหลืออยู่สามหน่วย จากสี่มันมันบ่ค่อยได้ปานใดดอก ก็บ่เข้าใจยังแก้ปัญหาบ่ถูกอยู่ส่วนมากผลผลิตบ่ค่อยได้ ส่วนลูกเฮาที่เฮาเห็นน่ะ มันเป็นอ่า ซื้อเขามาเออซื้อจากอ้ายชายมา นี่ก็ยังบ่ได้ปานใด แล้วก็จะส่วนนี่ก็จะเป็น ไข่ไก่ บอกว่าเป็นไข่ไก่ ลงไข่ไก่ไว้กะนี่ล่ะไข่ไก่ตีมีจักฟองแล้วมื้อนี้ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะมื้อนี้ได้เก้าจากแปด นับตั้งแต่มื้อเช้า ไข่อีกแล้วก็บ่รู้ว่าสิจบอยู่จักหน่วย ฟักถ้าเพิ่นฟักไปเบิดนี่ก็โอเคแล้วบ่ได้อยากได้หลายดอกไก่เพราะว่าเลี้ยง เอานอเอาแนวเป็นไก่ชนไก่ตี เลี้ยงไว้เบิ่งไว้เล่นสะสมละเอา อันนี้ก็ผลผลิตอีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวคอกไก่ก็ยังอยู่คือเก่าก็ถ่ายเบิ่งหลาย อี พี ละ วันนี้เราจะไล่ลงไปเรื่อยๆว่าข้างล่างมีหยังบ้าง อันนี้บ่เอาคร่าวๆก่อนเนาะคืออัปเดตกันว่ามีหยังอยู่ในเกษตร เขาเรียกว่าเกษตรมือใหม่ผสมผสาน ให้ได้ทุกคนได้เห็นว่า อ่าเฮากำลังเริ่มเฮ็ดหยังบ้าง ก็บ่อน้ำให้เป็ด ฝนตกใส่ลงมาซ่านนี่พอดีนี่ ซ่านบนเพิ่นอยู่นี่มันสิโจรลงนี่ก็จะได้มีกิน อันนี้ก็เป็น ข้าวเปลือกให้เพิ่น ข้าวเปลือกแหน่ห้ำแหน่หัวอาหารแหน่แล้วแต่สิแจมให้บ่ให้หลายเพราะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่จำเป็นต้องอ้วนต้องท้วนสมบูรณ์ เอาแค่เน้นผลผลิตออกดีๆก็พอนี่ โอเค นี่ก็ได้ซื้อมาใหม่พันธุ์ใหม่ไปเฮา ลงไปลุมบาดนี้อาจจะมีเสียงดังไงเด้อเพราะว่าเป็นเสียงรถเกี่ยว เพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่ไปติดตามกันยาวๆครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นโดยรวมเนาะอันนี้ฟาร์มเฮา โดยรวมของฟาร์มฟาร์มหนูก็อยู่พุ่นที่เฮาออกมา ก็บ่อกบก็อยู่แจนั่นมุมนั่นก็เห็นอยู่อยู่ใต้ ตัวนี้หุ้มอ่านี่ก็เป็นบ่อกบ แล้วเราจะลงไปลุมพูนชมบรรยากาศหัวสวน ทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะว่าได้อัปเดตโดนแล้วล่ะก็พูดถึง อ่าก็เลยอยากอัปเดตทีเดียวเลยเป็นเกษตร อ่า ผสมผสานมือใหม่ผสมผสานนะ มันก็เป็นเกษตรผสมผสานนั่นละเออ ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นนี่เขาล่มฝนมาหันพายุเขา พายุฝน ก็เลยสิพา เอฟ ซี ทุกท่าน เข้าไป เบิ่งให้ครบเลยอันนี้เขาเฮาปลูกแบ่งเป็นเขานำ เขาสลับไป เป็นเขาเป็นการปลูกผสมผสานนั่นแหละอืมทฤษฎี เออพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก่าเขาเนาะเพิ่นได้วางหมากวางโครงการไว้ ในสมัยที่เพิ่นยังเอ่อ เป็น พ่อหลวงเขาเนาะเพิ่นก็ ออกไอเดียมาดีอยู่ก็ ยอมรับอยู่ได้ย้อนทฤษฎีนี้ทั้งนั้นแหละครับ เอา จะได้เนาะลูกอีสานเฮานี่เขา อาจจะมีเสียงในเด้อเพราะว่ามันเป็นเสียงรถเกี่ยว เอาขึ้นไปข้างบนเฮา ไล่มาจากข้างบนนี่ก็จะเป็นเอ่อ ต้นลำไย นี่คือต้นลำไย อ่าลำไยลำไยปลูก ลำไยสองต้น อาจจะเห็นก็มีอยู่สองต้นกำลังเริ่มปลูกนี่ก็ต้นลำไยก็ปลูกเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็ไล่ไปโซนนั่นก็เป็น ต้นทุเรียน ก็ปลูกแล้วทุเรียนเฮา นี่ก็คือทุเรียนหมอนทอง จักสิติดบ่ติดแล้วปลูกแบบด้วยความรู้ ของภูมิปัญญาเจ้าของ พอละเป็นคนปลูกไว้เจ้าของดอกพอแล้วปลูก นี่ก็สองต้น ก็จะวืบไป อันนั้นจะควายอ่า อันนั้นก็ควายกำลังสิออกเดือนหน้าออกลูก ผสมกับช้างอุดร ลูก ของช้างอุดรสมไว้แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกัน นี่ละเดือนที่ฮอดนี่ละ อ่านี่ก็เป็นต้น ที่ปลูกนี่ก็เป็นต้นพะยุงทอง ฟังไปผมก็เป็นคาเป็นหยัง อ่าอีกเยอะนี่ก็ต้นมะม่วงหลายสายพันธุ์ ทางนี้ก็เป็นน้ำบ่อปลา นี่เป็นหัวมันหางเลยเก่าแม่นี่เป็นหาง ข้างบนนี่เป็นหัว อ่าหัวกับหางนี่หางอยู่พี่เป็นเลขเก้าเพราะว่าชอบในรัชกาลที่เก้า เพิ่นวางออกแบบก็เลยเอาเป็นเลขเก้าเลยก็ยังคงเป็นรูป รูปเลขเก้าคือเก่าอยู่อ่ะพาไปเบิ่งเมื่อเบ็ดติดปลาบ่ เห็นดินอยู่หันเดี๋ยวไปเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ ติดปลาหรือติดงูหมุนลงข่วงอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้ก็เป็นต้น ต้นส้มโอไอ้มาจากเวียดนามแต่ว่าดูแลรักษาเพิ่นบ่ได้ดอกนี่เวียดนามส้มโอสีชมพู ผลสองต้นแต่บ่ตายแต่ก็บ่ใหญ่จักเทื่อ อ้าวสร้างมันไป ทางพุ่นก็เป็นบ่อน้ำ โอเค แล้วก็จะเป็นต้นบักพร้าวซะส่วนใหญ่แล้วบักม่วงบักยม โอ้เยอะแยะบักพร้าว เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นติดป่า ติดป่ายังบุบ่อนดึดๆอยู่น่ะ มันป่าหรือมันงูคือเป็นยาวๆ เฮ้ อันนี้ก็ต้นบักพร้าวต้นบักเขียบน้อยนา กล้วยเยอะแยะมันก็มีเดี๋ยวจะขุดไปให้หนูอยู่จักมื้อ เออให้หนูกินอันนี้ก็เป็นต้นบักยม ต้นหมากมีหมากด้วยนะใครเคี่ยวหมากกินหมาก อันนี้ก็บักพร้าวยาวไป อ่าอันนี้อัปเดต อ่ะอันนี้มาเบิ่งอีหยังอันนี้ คือเป็นใสๆอ๋องูตายนึกว่างูปลาติดเบ็ด ตรงนี้มันเป็นยาวๆมันเป็นอีหยังอ๋องู เนี่ยเบิ่งระบบนิเวศก็บ่ว่ากันเพราะว่าน้ำมัน รวมๆมันเป็นงูงูมันเป็นหยังนั้น ปลาก็มาตอดกินลูกปลานิ่นปลาตะเพียน ก็เป็นจังซี่แหล้วระบบนิเวศ เออ ทำลาย ย่อยสลาย ซาก ปลานอกปลาเน่างูจะเป็นงูเอา ถ่ายเห็นเบิดเลยล่ะทุกขั้นตอน อันนี้ก็จะเป็นฝรั่ง อันนี้ก็เป็นฝรั่งนี่ห่ออยู่แต่มันอุ้มน้ำหลาย แตกเน่าเลยหน่วยใหญ่นึง เหลืองงาม ฝรั่งฝรั่ง ก็มีหลายลูกอยู่ขายไปหลายรุ่นแล้ว พูดลูกใหญ่มันอยู่เทิงพูด เยอะแยะ เก็บกินเล่นได้ยำได้ โอ้ เป็นเสียงรถยังไงน้ำมัน โอ้ ไป แกหญ้าให้งูให้คุ้ยหญ้าใหม่ๆเกี่ยวใหม่ๆ แล้วล่ะตัวนี้ เกี่ยวข้าวเดียวแบบเร็วเลยมาแทบบ่ทันเลยแล้วล่ะ อันนี้เป็นฝรั่งลูกฝรั่ง ลูกสีดา นี่ ยำกินได้ ว่าแต่ว่าอยากมีหนอนมาบุญ นี่จังซี่ก็เริ่มหนอนจะลงแล้วถ้าบ่กินนี่ แต่ก็ได้อยู่ เพราะมันปลอดสารเด้ เอา หาสีดายำก่อนนี่ คือบ่ต้องล้างแกกินสดๆคือบ่ต้องล้างแกกินสดๆจากสวนได้เลยนี่บิดออกจากต้น กินสดๆได้เลยพี่น้องอ่ะมีเสียงแหน่กินไปนำคุยกันไปนำเนาะ อืม อืม กรอบกรอบ อุ้ย เอ้าอันนี้ก็จะเป็นบัวกบ อ้าววานหลายๆเลย วานในเบิดถุงกันละ อันนี้ก็เป็นบัวกบเฮามาให้อาหารกบ เป็น กบน้อยชุดที่ลงแรกๆไปย้อนมึงใน อี พี ก็ได้ ตั้งแต่เริ่มเริ่มลง จนถึงตอนนี้เอาเทเบิดได้เด้อ คือเป็นกบหน่อย กำลังใส่ ให้มันขายกับห้าบาทแล้วใส่นี่รุ่นนี้รุ่นห้าบาท อืม ความสีใหญ่ปีใหม่นี่แน่นอน ก็พอต้มพอปิ้งพอดีเลยปีใหม่นี่
ปลาน้ำประโยชน์
ลงตัวใส่
อีปลาดาวน้องปลาดาวโยนลง
เออเอาถือถุงไว้
ปลาดาวโยนลงอ่ะ
เออเทลงไปเลย
มีปลา
แล้วมันกินเองมัน
เฮ้ย
เอาไปว่าถุงเลยจกได้อยู่วะ เอาลงไปอีกเออเทเทออก นี่กบ ไหนวะ
เฮ้ยดาวดาว
โอ้เต็มยงยิงยงยิงอยู่หาเทออกไปเบิดเด้อ โอเค
เด้อแล้วตีไปครับน้องเทวดา
คักคักคัก กบครับพี่น้อง
เฮ้ยเอาปลาจับปลา
ทำกินเหยื่อ
นี่ ประโยชน์ไม่ปลาอยู่ข้างหน้ามากินนี่น้ำทายอะไรดิทายอะไรดิมีเทียม
เออ เออเอา
ข้างล่างนี้ก็ที่มีปลาเนาะ
พวกนี้ก็จะเป็นลูกม่วงอีก ลูกม่วงฟ้าลั่นบักน้อยหน้าบักเกียบ เนี่ย น้อยหน้าบักเกียบฟ้าลั่นเนี่ยเป็นไอ้ กอกน้ำ อืมเอาไปกินต้มกินแซวแหละ เนี่ย ก็จะปลูกหลากหลายต้นไม้ นี่ก็จะเป็นบักไฟ วันนี้มาแต่งจริงอยู่เดี๋ยวส่งมาแต่ง มาไฟมาไฟ บนนู่นน่ะก็จะเป็น ต้นขนุนต้น ไอ้นี่บักมี่บัก สีดาเยอะแยะอยู่แล้วครับเอาข้าวๆก่อนมานี่ ว่าให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังบ้าง เอ๊ะ เจ้าที่เดินมาอ๋อเลื่อยต้นบักทุเรียนมา อันนี้ก็จะเป็น ต้นละมุดเนี่ยก็ใหญ่ออกมาฟังนี่มาอยู่หัวไอ้หางนี่เก่า มาอยู่หางนี่เก่านี่ต้นละมุด ละมุดละมุด ยังที่มาจับหน่วยอยู่หน่วยพลุนเนาะไปจัก ตัวนี้หน่อยแต่ว่ามีหน่วยแล้ว อืมหน่วยน้อยจับเลย นี่ ละมุดละมุดอืม หน่วยน้อยอยู่นี่ นี่ก็ต้นละมุด ข้าว ตรงนี้ก็จะเป็นปลาคาต้นไม้ ต้นยางยางหน้ายางนายางนา ต้นยางต้นยาง ฟืบมุดลงมาก็จะเป็นหมู หมูป่า หมูจีดหมูดำ หมูไทย หมูไทยหมูป่า นี่ อยู่กับแม่เหลือตัวเดียว ลูกเขาสิบห้าตัวแต่ว่าเหลือตัวเดียวมันตาย มันเป็น ไปกินอันนี้แม่มันบ่สมบูรณ์แม่มันไปกินปูน กินปูนร้อนท้องอ่ามันก็ได้ต้องเป็นสี่ มาวันนี้กับพูด เกี่ยวเขาได้บ้าเนี่ย ช่วงนี้นาให้นาหน้า นาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ แต่เป็นกันที่ ทราบกันดี เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเนาะ มารถกำลังเล็งกำลังเกี่ยว เขาล่มครับพี่น้องฝนตกลมพัดลมเพ พายุเข้าตอนนี้มาเกี่ยวล่มเบิด อืม เอา นี่คือเป็นบรรยากาศช่วง หน้าเกี่ยวเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะก็เป็นวิถีอีสานอีกละอันนี้ก็เหมารวมไว้ในคลิปเดียวกันไปเลยเพราะว่าเฮา อ่า อยากให้เห็นว่าภาพของเกษตรทำการเกษตรทำทุกอย่างมันก็อยู่ในนี้ล่ะ นี่ก็คือรถเกี่ยว เพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่นี่เป็นช่วงนี้นานี่ เดี๋ยวมีโอกาสมาเกี่ยวอีกรอบก็จะถ่ายเป็น อี พี อี พี ของมันไปเลย อี พี การเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ว่าช่วงดำก็ถ่ายเบิ่งอยู่ของหน้าพี่จ้า นี่ พนักงานเกี่ยวอ้อมีแต่พี่แต่น้องละอาศัยกัน ช่วงนี้ช่วงปุยช่วง ช่วงปุยช่วงเกี่ยว นี่ อ่ะไปเบิ่งคร่าวๆเนาะเดี๋ยวบ่ได้มาไทย ว่าเกี่ยวเขาดอกให้เบิ่งคร่าวๆว่าวิธีการการเฮ็ดเกษตรลงมาเนี่ยก็จะเป็นข้าว ปลูกข้าวเท่านั้นว่าจะปลูกบ้านเอาไว้ซะก่อนอันนี้ปลูกข้าว เฮ็ดการเกษตร ก็ร่วมข้าวไว้นำเพราะว่าอีสานบ้านเฮา กินข้าว อ่า ว่าแต่อีสานอะไรใส่ก็กินเบิดล่ะแต่ว่าอยู่นี่เป็นต้นตอของการ ผลิตข้าวว่าซั่นเถาะ แวบมาฟังนี่ ก็จะเป็นหมูนี่หมูแม่พันธุ์ที่มันคลอดไปเดี๋ยวลงหลาย อี พี เพิ่นกำลังสมบูรณ์กำลังฟื้น แต่ว่าหมูก็สิบ่แม่มอีกคือเก่าล่ะมาถ่ายยามใดมันบ่ถึงเวลาล้างเพิ่น ทำความสะอาดเพิ่นลงมานี่ก็เป็นหมู พุ่นน่ะกำลังใหญ่เลยเด้อบาดนี่ไอ้ที่เว้าอยู่นี่บ่เว้ากันเรื่องหมูน้อยเด้เว้าเรื่องหมูใหญ่ แต่ ในหลายพี่คลิปหมูก็ลงให้ให้เบิ่งให้ครบเบิดแล้วล่ะ ขั้นตอนในการเลี้ยงบัดทีเหลือจะมาอัปเดตตอนใหญ่อีกทีนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง กับอีกหลายพี่ยังบ่ได้ลงก็ผสมพันธุ์หมูหมูขึ้นแต่ว่าตอนนี้หมูยังบ่ขึ้นก็เลยบ่ได้ลง แล้วอีกคลิปนี้ก็ไอ้ของหมูนี่ก็บ่ทันมีหยังมาอัปเดตใหม่ๆเพราะเฮาเลี้ยงได้บ้านเฮาขุนอยู่ช่วงนี้ อ่าโรคภัยไข้เจ็บเขาก็บ่มีบ่เห็น ก็เลยบ่ได้อัปเดตอ่าก็ไปเบิ่งในช่องคันผู้ใดสนใจในการเลี้ยงหมูก็จะฮู้เบิด เพราะเราทุกขั้นตอนมาแล้วถึงขั้นตอนใดก็ ไปหยุดสต็อปอยู่ขั้นตอนนั้นก่อนแล้วก็จังจังสิมาเฮ็ดอีกทีนึง อ่าศึกษาแต่ก่อนอันนี้เป็นมูลเขาขี้เขาเปลี่ยนเป็นขี้แกบแล้วเพราะว่ามันแห้งเร็วมังเร็ว ก็มีลูกค้าจองแล้วขายบ่ขาดดอกขี้หมูนี่ ขายได้ยันขี้ครับนี่ใส่แกบใส่หยังอย่างดี เพื่อให้มอมแมมได้เด้อคลิปนี้ สองคอก แม่พันธุ์ตัวนึง นี่ก็คือแม่พันธุ์อีกตัวนึง เนี่ย เอาคลิปนี้มันก็สิยาวเกินไปแฮงแต่ว่าก็ ไล่มา จนว่าทุกอย่างแล้วแต่ว่าความละเอียดรายละเอียดอีกอย่างๆต้องไปแยกแขนง ต้องไปค่อยๆเล่ากัน เนาะเฮา อธิบายบ่เบิดดอกคันอธิบายกันมันก็ยาวเพราะแต่แต่เรื่องเรื่องของหมูนี่ก็ยังใช้เวลาอยู่ตั้ง ฮอดตั้งเจ็ดตั้งแปด อี พี กว่าจะถึงมาถึงจุดนี้อีหยังทุกอย่างคือกัน มันบ่มี มันบ่ได้คราวเดียว มันต้องระบายให้ละเอียด ระบายจากประสบการณ์จริงและระบายจาก การลงมือทำจริงๆ เอา หยอกกันดีแท้ โอเคคลิปนี้ อี พี นี้ ก็จะคงจบอยู่ประมาณนี้เนาะเพราะว่ามา มาได้แบบ ไกลแล้วมายาวแล้วคลิปก็ยาวแฮง อันนั้นมันมันมันยาวหลายก็ผู้ชมก็สิ รับชม เบื่อเนาะ เอาคลิปนี้ก็ ถ้าชอบ ถ้าสนใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ครับ สำหรับกับเกษตรผสมผสานมือใหม่ อันนี้ต้องย้ำว่าเปิดช่องใหม่เลยนะครับเด้อช่องบ่แม่นช่องใหม่ดิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เพื่อตอบโจทย์ ของ เอฟ ซี และทุกคนที่มารับชมเพราะว่ามันอาจจะยากสำหรับปีสำหรับปุ๋ยตะกี้เลยเปลี่ยนเป็นช่องเกษตร ผสมผสานมือใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำครับกดติดตามเฮาจะก้าวไปนำกันเฮาจะพัฒนาไปนำกันเรียนรู้ไปนำกันเพราะว่าผมก็เริ่มสงสัยคำว่ามือใหม่ อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ครับ กับ อี พี นี้เนาะ โอเคครับผมก็มาจบอยู่คอกหมูเนาะเหลือขาดเหลือยังเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงเป็นอย่างๆไป อี พี นี้เอาตรงนี้ก่อนเนาะ เอาจะกล่าวไปนำกันเรียนรู้ไปนำกันครับอ่ะก็ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผมสวัสดีครับ